แฟนๆใจเหลวใจละลาย นุ่น วรนุช ปล่อยเซตสวยละมุนในอ่างท่อนบนแซบกรุบกรุบชวนหลุดโฟกัสมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อายุอานามไม่สามารถทำลายความสวย ความหน้าเด็กได้เลยเลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาว นุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ที่มักจะมีภาพสวยชวนว้าว ชวนใจสั่นมาเสิร์ฟให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่ไม่แผ่วไม่พัก ยายม้า ชื่นใจ น้องพายุ น้องแอบิเกล แวะมาเยี่ยมพร้อมอุดหนุนห่อหมกที่ร้าน เลดี้ปราง นุ่งชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสวยเป๊ะเช็คอินทะเลเวียดนามมุมไหนก็แซ่บสับไฟลุกสุดๆ งวดนี้แม่ต้องลอง แอร์ เปิดเลขเด็ดบนตาชั่งหลัง น้องทิล่า ครบหนึ่งเดือนอย่างล่าสุด วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวนุ่นก็ได้ออกมาหย่อนภาพแซบแบบกรุบกริบให้แฟนๆได้ใจตื่นไม่เป็นจังหวะกันอีกแล้ว กับเซตนั่งในอ่างอาบน้ำปล่อยผมยาวสลวยสวยเตะตา ซึ่งงานนี้นางเอกสาวก็มาใน costume ดีต่อใจ ท่อนบนเป็นทูพีซตัวน้อย match เข้ากับกางเกงขายาว ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้แม้จะแซบกรุบกริบแต่ damage แรงแย่งซีนวิวทะเลข้างหลัง และชวนหลุดโฟกัสได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านแฟนๆที่ผ่านมาเห็นต่างก็ผสมโรงคอมเมนต์กันสนั่น เช่น แล้วใจผมมอมอจะอยู่ยังไง ยอมแล้วโห ราบ งื้อ สวยมากค่ะ สวยมากกอ ไก่ล้านตัว สวยจังเลยค่ะ พี่นุ่นสวยมองยังไงก็ไม่เบื่อเลย หน้าเด็กมากค่ะ พี่นุ่น น่ารักมากค่ะ ละมุน และอื่นๆ